ปิดฉากกระหึ่มศึกลูกยางสาวไทยนัดชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นักตบสาวไทยชนะทีมชาติจีนคว้าแชมป์เอเชียมาครองเป็นสมัยที่สามส่งผลให้ พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก ทุบสถิติสร้างตัวเลขเรตติ้งสูงสุด new high ขึ้นอันดับหนึ่งในกลุ่มทีวีไทยครองความนิยมในทุกพื้นที่และทุกแพลตฟอร์มกวาดเรตติ้งเฉลี่ยทั่วประเทศสูงถึง สิบสองจุดสามแปดเก้า อีกทั้ง YouTube ช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ช่วงเวลาแข่งขันมียอดผู้ชมสดสูงมากกว่า หนึ่ง ล้านคนติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ YouTube พรชัยภูลล้ำเลิศผู้บริหาร พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก กล่าวว่าต้องขอขอบคุณผู้ชมที่ให้การตอบรับและติดตามชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในทุกๆแมตช์ที่ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดให้แฟนทั่วประเทศได้รับชมซึ่งส่งผลต่อความนิยมของสถานีดีเกินคาด โดย พี พี ที วี ยังเดินหน้านำคอนเทนต์คุณภาพมาให้ติดตามชมกันอีกแน่นอน